สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม free Fire นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วเล่นกันเลย การลากหัวและการล่างเหมาเดี๋ยวจะโชว์หัวให้ดู ขอหัว ตรงนี้เหรอ หัวหนึ่ง
Triple kill.
แตก
คน
แตก แดงหนึ่งแดงหนึ่ง ดาวหนึ่งครับ หัวไหล่
มาเลย
แตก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 พี่แตก ใจเย็นๆก่อนเด้
Double kill.
อ มาชุบ หัวสามหัวสาม
โห เกิน
ไฮไลท์ไฮไลท์
เกินหัวสามพาดโวเวอร์เวอร์เวอร์ อึ้งเลยพี่อึ้งเลยเต้ยพี่อึ้งเลย
โอ้ย
มากไปซะ
กด จะไม่โดนเลยไม่โดนสักนัดแตกคิวเตอร์ แตก ไอตัวขับรถมันเจ็บแล้ว ดาวหนึ่งพี่ต่อไอตัวขับรถดาว สวย
เอส เป็นไงเตอร์ได้แชมป์ปะ
พี่ หัวหนึ่งหัวหนึ่งตัว
สองคนว่ะ
หัวหนึ่ง
อุ้ยเฮ้ยมันอยู่หลังไอ้โว มันชุบอยู่มันอยู่หลังไอ้โว ยิงได้อยู่แล้วสู้ๆหรอก เฮ้ยเฮ้ยเลือดเหลือสอง เฮ้ยเลือดเหลือสองปั๊มยาก่อนเพื่อน ดันเลยมันชุบเพื่อนแล้วน่ะเหลือคนเดียวอ่ะ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือสองคน ลงไปอย่าลงไป มาแล้ว
น้องหมู
ดันอุ้ยดัก ไป ระวังอีกตัวนึงเฮ้ย ใช้ได้นี่ skill มัน ไว้ เกินไป เกินเกินเกินนึกว่าแพ้
บอกเอาจริงหัวเอาจริง
เกินเกินเกินไป เกินไปนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ